สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เป็นอาชีพแบบสุจริตนี่มันทำให้เราสบายใจขึ้นมามากนี่ไง เราก็มาตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ หม้อแปลง ตัดไปที่ต้นไม้นะท่านผู้ชม เราต้องเอาต้นไม้ต้นนี้ออกจากถนนนะเว้ยฉันต้องการน้ำมัน นี่คือรถฉัน โอเค กดเติมน้ำมันให้มันนะท่านผู้ชมนี่ตั้งกลวย เออเผื่อมีรถผ่านมาไง สวัสดีนะครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Emergency Response Liberty County นะครับผมนะ เนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมผมได้พาเป็นโจรใช่ไหม อี พี ที่แล้วเราเป็นอาชีพคนชั่วไว้ท่านผู้ชมเราไปปล้นธนาคารเราไปทำสิ่งไม่ดีนะ <laughs> ตอนนี้นะครับผมผมกลายเป็นคนดีแล้วนะครับผมนะก็คือวันนี้ผมจะพาไปทำอาชีพ ดี โอ ที นะครับผมซึ่งอาชีพนี้มันจะเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรนะจะมีไปเปลี่ยนยางรถยนต์บ้างจะมีทำความสะอาดแม้ว่าไปซ่อมนั้นซ่อมนี้ภายในเมืองนะครับผมอย่างเช่น ถ้าไฟแดงมันเสียเงี้ยเราก็ไปซ่อมไฟแดงไฟเขียวอะไรประมาณนั้นแล้วก็ถ้ารถใครน้ำมันหมดแล้วก็สามารถไปเติมน้ำมันให้รถคนอื่นได้ประมาณนั้นนะครับผมนะแล้วก็มีหลากหลายเลยนะอาชีพนี้บอกเลยอาชีพนี้น่าสนใจมากแต่ผมน่าจะทำได้ไม่กี่อย่างเพราะว่าผมน่าจะเป็นพนักงานใหม่อยู่ไงเออพนักพนักงานเริ่มต้นอาจจะทำได้ไม่หมดไงเออโอเคก่อนไปรับชมความสนุกของอาชีพนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปทำกันเลยมานะครับผมก่อนอื่นเราก็กดไปตรงที่แถบด้านขวาบนนะครับผมเพื่อสมัครงานไว้นี่นะอาชีพ ดี โอ ที นะครับผมนะอ๋อนี่ไงชื่อเต็มอาชีพมัน Department of Transportation เกี่ยวกับการขนส่งต่างๆนะเออมันเป็นอาชีพที่น่าสนใจก่อนอื่นเราก็ต้องสมัครงานไปก่อนนะโอเคแล้วก็สมัครงานไปนะครับผมแล้วก็พิมพ์ตัวเลขสี่ตัวนะอะไรก็ได้นะ เออของผมก็จะประมาณนี้แล้วก็กดจอยไปแล้วมันก็จะพาเราไปที่สำนักงานนี่พอเรามาถึงสำนักงานของ ดี โอ ที แล้วผมจะเรียก ดี โอ ที นะนี่ไง ดี โอ ที ของ Liberty County นะครับผมอันนี้เป็นชื่อย่อของมัน แล้วเราก็มาหาห้องที่มีชุดอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะออกมานอกออฟฟิศทำไมเนี่ย อยู่ไหนว่าห้องมันนี่ไงห้องก่อนอื่นเราก็มาเลือกเสื้อผ้านะครับผมเพื่อใส่ในการจะไปทำงานนะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับผมให้เราเลือกมันจะมีสองชุดด้วยอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีส้มนะครับผมยูนิฟอร์มสีส้มกับสีฟ้านะ ผมจะเอาสีน้ำเงินแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่เออสีฟ้าสีน้ำเงินเรียกได้เหมือนกันมันจะมีสองชุดด้วยโอเคแล้วก็กดใส่ไป แล้วก็เกียร์นะครับผมอุปกรณ์มันจะมีอุปกรณ์ให้เรานะครับผมสำหรับมือใหม่นะ ก็จะมีหมวกนะหมวกก็ใส่เพื่อความปลอดภัยไว้เออแล้วก็สว่านนี่นะครับผมสว่านตัวนี้เราจะเอาไปเปลี่ยนยางรถนะครับผมสำหรับยางรถใครที่รั่วเออแล้วก็เอาไปด้วย อันนี้เป็นป้ายนะครับผมป้ายเอาไว้หยุดเอาไว้ อะไรนะเวลาจราจรอะไรประมาณนั้นก็พกไปด้วยเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะท่านผู้ชมแล้วก็เอาไปเติมรถของคนในเมืองนี้นะถ้าใครน้ำมันหมดเอออันนี้กลวยนะเอาไปตั้งเฉยๆไม่มีอะไร ที่เหลือก็เลื่อยตัดไม้นะเอาไปเพราะว่าอาชีพนี้มันจะแบบเวลาต้นไม้หักอะไรเราสามารถไปตัดต้นไม้ที่มันขวางถนนได้เออ อันนี้ก็เป็นถังนะครับผมเอาไปล้างน้ำมันนะ น้ำมันที่มันหกบนถนนอะไรประมาณนั้นโอเค ถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับอาวุธเรา สำหรับรถในอาชีพนี้นะรถคันนี้ผมไม่มี อันนี้รถใครไม่รู้เดี๋ยวผมจะเอารถของผมนะท่านผู้ชมรถของผมเป็นรถมือใหม่เว้ยนี่ก็คือรถคันนี้นะไม่มีอะไรนะขี่ได้เฉยๆนี่มันก็จะมีแจ้งเตือนนะครับผมแดงๆที่ซ้ายบนว่ามีอะไรให้ทำประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนี่นะท่านผู้ชมถ้าเราอยากดูภารกิจว่าเรามีภารกิจอะไรบ้างบางอันนะ เรากดมาตรงที่ เอ็ม ดี ที นะครับผมแล้วเรามันก็จะขึ้นว่าตรงนี้นะครับผมเราก็กดจอยไปได้ เนี่ยอย่างเช่นผมออกจากจอยผมก็จดจอยจอยคอไปเลยเห็นไหมมันก็จะขึ้นจุดสีเหลืองแบบนั้นให้เรา โหตอนนี้มีอะไรให้เราทำเพียบเลย มารู้สึกว่าเราจะรับงานด้านนี้นะท่านผู้ชมด้านนี้มีอะไรให้เราทำ อะไรว่ามีเสียงหวอเต็มเลย เอ้นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่เป็นน้ำมัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวการลงรถอาชีพ ดี โอ ที กูอันนี้เป็นน้ำมันหกนะท่านผู้ชมนี่เราก็ต้องมาเก็บกวาดน้ำมัน <laughs> โดยที่การเอาถังนี้นะครับผมนะมาเทเทน้ำเทให้น้ำมันมันออกใช่ป่ะนี่ไงเห็นไหมเราใช้ถังนี้เทเห็นไหม เออคราบน้ำมันก็จะออกเห็นไหมแล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยโอเค เออมันก็จะเป็นคราบแบบนี้นะท่านผู้ชมเราก็สามารถ มาเอาคราบนี้ออกได้เว้ยเออมันก็จะมีอะไรให้เราทำแบบนี้แหละผมโคตรชอบเลย มาเรามารับงานเราต่อท่านผู้ชมนี่ traffic light ไฟพังเรามาซ่อมไฟกันดีกว่าเรารับงานไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะอาชีพนี้มันสนุกเว้ยโคตรชอบเลย การที่เราได้เป็นอาชีพแบบสุจริตนี่มันทำให้เราสบายใจขึ้นมามากนี่ไง เราก็มาตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ หม้อแปลง ก็กด repair ไปก็คือมันจะให้เราโยงสีไหนใส่สีไหนนะอย่างเช่นสีแดงก็โยงไปใส่สีแดงเออม่วงก็โยงไปใส่ม่วงแบบนี้เราก็โยงไปเรื่อยๆเขียวโยงใส่เขียวนะ นี่สีเหลืองโยงใส่สีเหลืองโอเคแล้วก็ทำเสร็จแล้วเฮ้ยอันนี้อะไรนี่ตำรวจตำรวจ มาแบบหน้าดำหน้ามืดเชียว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูงานต่อไปของเราดีกว่ามันมีอะไรกดมาตรงที่ เอ็ม ดี ที เหมือนเดิม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไรกันปะเนี่ยทำไมมันเดือดกันจังวะ อะไรไอ้ตำรวจคันนี้มันตามผมทำไมอะท่านผู้ชมอะไรเนี่ยตำรวจเฮ้ยอยู่ส่วนตำรวจดิวะ นี่ไปหาจับโจรนุ่นตำรวจอะไรของมึงเนี่ย มีใครเรียกผมมานี่เอ่ยเฮ้ยอันนี้อะไรวะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันมีคนเรียกให้เรามาเก็บที่นอน ฮะใครมาทิ้งขยะอะไรโอเคแล้วก็มาเก็บขยะให้เขานะโอเคทำความสะอาดโหงานต่อไปอยู่ไกลมากท่านผู้ชมดูอยู่นี่นี่ผมอยู่นี่ น่าจะอันนี้น่าจะเกี่ยวกับต้นไม้นะท่านผู้ชมให้เราไปตัดต้นไม้หรือเปล่าวะยังไงท่านผู้ชมมันเกี่ยวกับต้นไม้จริงๆให้เรามาเก็บต้นไม้แน่ๆเลยเอ้ยนี่เราก็หยิบเลื่อยของเรามา ตัดไปที่ต้นไม้นะท่านผู้ชมเราต้องเอาต้นไม้ต้นนี้ออกจากถนนนะไว้เพื่อให้ทุกคนได้ขับรถ อย่างปลอดภัยนะครับผมนี่ก็เราก็ทำหน้าที่ของเราเคลียร์ต้นไม้ ออกไปซะนี่เรียบร้อยภารกิจ มันท่านผู้ชมเรามาทำ quest ต่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะมาทำ quest อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 มีคนเป็นไรท่านผู้ชมอ้าวลุกขึ้นมาเดินได้เฉย <laughs> เอ้ยนี่อะไรเนี่ยน้ำมันหกท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเก็บกวาดน้ำมันอีกนะ นี่เอานี่เทลงไปเออแล้วก็กดเทไป เฮลมันบอกให้ผมไปช่วยอะไรวะโอเคโอเคจะให้ไปช่วยอะไรน้ำมันหมดแล้วเพื่อนอ๋อนี่ไงมันน่าจะน้ำมันหมดหรือเปล่ามันโทรหาเราเนี่ย น่าจะใช่ท่านผู้ชมน้ำมันหมดโอเคเราก็เติมน้ำมันให้มันนะโอเคน่าจะน้ำมันหมดฉันต้องการน้ำมันนี่คือรถฉัน โอเคกดเติมน้ำมันให้มันนะท่านผู้ชมนี่แล้วก็จะได้ เขาเรียกอะไรนะก็จะได้ อี พี ด้วยเออนี่เติมน้ำมันเติมเข้าไป thank you เขาบอกโอเคโชคดีตำรวจมึงต้องเป็นตำรวจที่ดีนะนี่โอเคเราก็เติมน้ำมันช่วยเหลือเขาเรียบร้อยนะท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆขนาดนี้ยังโทรหากูอีกแล้วเมื่อกี้ <laughs> รู้สึกว่าจะมีไฟในเมืองพังด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวอยู่ถนนอะไรวะนี่สามเจ็ดสามมันอยู่ไหนวะก่อนเราจะไปดูถนน <laughs> มันดูถนนยังไงวะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงนี่ไง traffic light แล้วก็กด show on map ขึ้นมานะท่านผู้ชมนี่มันก็จะบอกเลขถนนสามเจ็ด สามมันอยู่ด้านล่าง map ประมาณตรงนี้เออหรือเราง่ายๆก็กดจอยไปเลยท่านผู้ชมเนี่ยกดจอยภารกิจไปเลยไปซ่อมไฟถนนอีกรอบหนึ่งเรามาเรามาซ่อมไฟถนนกันโอ้เสียดายว่าผมไม่มีพวกรถ truck รถอะไรนะที่จริงอาชีพนี้มันมีให้ทำอีกหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเกรดหิมะนะครับผมที่มันตกลงมาภายใน map ไว้แต่มันน่าจะมีช่วงเทศกาลที่หิมะตกนะประมาณนั้นช่วงนี้ไม่มีช่วงที่มีแต่ฝนตกเออ แล้วก็มีกวาดถนนกวาดอะไรต่างๆนี่ไงเราต้องมาซ่อมตรงนี้นะ หรือเปล่าหรือมีคนซ่อมไปแล้ววะนี่ไงเราต้องซ่อม repair ไป แล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับผู้ชม โอเคเสร็จสิ้นเรียบร้อยมาดูภารกิจมีอะไรอีกเปล่า แต่ตอนนี้มีคนโทรเรียกผมเป็นทำอะไรเฮ้ยมีไฟไหม้รถเป็นกรรม แต่เสียดายแล้วไม่มีที่ดับเพลิง เดี๋ยวเดี๋ยวมันอันนี้มีภารกิจอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านปืน ล่อกูมายิงปะเนี่ยสวัสดีมีอะไรให้ช่วยไหมเฮ้ยน่าจะรถคันนี้หรือเปล่าเป็นอะไรวะน้ำมันหมดปะวะเดี๋ยวกูจะเอากลวยขึ้นมาทำไมเนี่ยโอเคเติมน้ำมันให้คันนี้ดูเออน้ำมันหมดนะผู้ชมเราก็เติมให้เขายางไม่น่ารั่วเนาะยางไม่น่ารั่วหรอก นี่รถยกน่าจะมายกแล้วท่านผู้ชมประมาณนั้นแล้วก็มาช่วยถือป้ายให้เขานะท่านผู้ชมมันตั้งกลวยเออเผื่อมีรถผ่านมาไง ไปนี่เขามีรถสไลด์โอเครถสไลด์ก็สามารถมารับรถอันนี้ได้อันนี้เป็นรถ game pass โอเคแล้วก็มาตั้งกลวยนะครับผมแล้วก็มาถือป้ายก็ได้ ป้ายอยู่ไหนวะ นี่แล้วก็มาถือป้าย stop นะครับผมเผื่อมีรถมา เราสามารถกด E เป็นป้าย slow ได้นะครับผมนี่กด E slow stop เออ slow มาถือป้ายโอเคเขายกรถขึ้นสไลด์เรียบร้อย แล้วก็เก็บกลวยเรานะท่านผู้ชมภารกิจเสร็จสิ้น อันนี้เราไม่ได้อะไรนะครับผมเรามาช่วยเขา <laughs> เออ เป็นไงเขาก็เอารถสไลด์มายกใส่รถน่าจะเอาไปศูนย์ซ่อมรถนะท่านผู้ชมประมาณนี้นะมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับอาชีพ ดี โอ ที ของเรานะครับผมนะก็เกี่ยวกับกรมขนส่งไว้เออก็เป็นอาชีพที่น่าเล่นอาชีพหนึ่งนะครับผมนะ โอ้โหวันนี้ผมก็ได้ช่วยเหลือไปหลายคนเลยแต่ตอนนี้ข้างหลังวุ่นวายมาก <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมกับ Emergency Response โอ้โหตอนนี้มึงทำอะไรกันวะเนี่ยเยอะแยะ <laughs> meeting อะไรวะเนี่ยให้ท่านผู้ชมมีคนมาทิ้งเงินด้วยวะเอ้ากูเก็บเงินได้เฉย เอ้า ผมได้เงินฟรีสองร้อยกว่าบาท <laughs> โอเค